สวัสดีครับไฟล์นี้นะครับเรามาดูอีกฟีเจอร์นึงนะครับของตัว SolidWorks นะครับที่สามารถที่จะเอาตัวรูปนะครับวางลงบนชิ้นงานได้นะครับซึ่งโดยปกติแล้วนะครับตัวพวกนี้ก็จะมีประโยชน์ในส่วนของการนำเสนอนะครับอย่างบางครั้งนะครับในส่วนของพวกผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับก็จะมีพวก Artwork ไม่ว่าจะเป็นพวกเมมเบรนนะครับหรือว่าพวกปุ่มกดหน้าพาร์เนลอะไรต่างๆนะครับเราก็สามารถที่จะ ดีไซน์แล้วเอาอาร์ตเวิร์นะครับที่เป็นรูปนะครับมาลองแปะลงบนฮาร์ดแวร์นะครับเป็นชิ้นงานจริงได้นะครับเพื่อที่จะให้เห็นภาพได้ง่ายขึ้นนะครับตัวอย่างนี้นะครับผมก็จะยกตัวอย่างให้ดูนะครับวิธีการใช้นะครับเรียกคำสั่งว่าดีแ a ลนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของตัว solidworks นะครับผมผมนิวขึ้นมานะครับพาร์ทเนี่ยจากตัวอย่างมันสามารถที่จะ ทำได้ทั้งในส่วนของอพื้นผิวที่เป็นเรียบและพื้นผิวทรงกระบอกนะครับผมให้พื้นผิวพื้นผิวเป็นผิวเรียบก่อนนะครับผมก็ดึงพาร์ตลงมานะครับวางลงไปนะครับผมก็กดผมไม่ให้ขนาดแล้วกันนะครับผมกดโอเคแล้วก็กด S นะครับ x ทูดนะครับ10มิลนะครับโอเคนะครับทีนี้นะครับในส่วนของตรงนี้นะครับฝั่งนี้ที่เราเรียกว่าทัดแพนนะครับ มันก็จะมีในส่วนของแถบที่เป็นแอปแ a n d อยู่ตรงนี้นะครับปกติเราจะเจออาจจะอยู่ในในส่วนของตัว Li b r a r y นะครับ Design Library นะครับเราก็มาดูในส่วนของแอปแ a นนะครับ screen นะครับแล้วก็ดีแคลนะครับเราใช้ในส่วนของ d ีแคลนะครับผมมาเปิดเครื่องหมายบวกลงมาดูนะครับมันก็จะมีโลโก้นะครับผมก็อ่าดูในส่วนของตัวโลโก้นะครับก็จะมีตัวอย่างให้ดูอยู่นะครับอ่า ผมจะใช้ตัว Solid Work นะครับตัวนี้นะครับ Let's Go Design นะครับผมวางลงไปที่นี่นะครับลักษณะที่ผมก็ d dark and d a r k นะครับผมก็ผมก็คลิกซ้ายค้างไว้นะครับแล้วก็ลากลงไปนะครับดูเพนที่เป็นสีส้มขึ้นนะครับดูนะครับถ้าผมเลื่อนลงมาเพนสีส้มจะอยู่ด้านหน้านี้นะครับแผ่นที่แปะก็จะไปปิดแผ่นนี้นะครับเลื่อนฝั่งขวานะครับแผ่นที่แปะก็จะปิดฝั่งขวานะครับ ในที่นี้นะครับผมแปะไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับเพนนี้นะครับผมก็ปล่อยนะครับก็จะเห็นว่าตัว solid work นะครับที่เป็น d c a l ตัวนี้นะครับก็แปะลงบนชิ้นงานของเราเรียบร้อยนะครับทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของหน้าตรงนะครับของหน้านี้นะครับ r อม l อนทูนะครับจะเห็นว่ามันกลับด้านอยู่นะครับผมก็ดู ชี้ที่ปุ่มสีเหลืองตรงนี้นะครับแล้วก็ลองลากขึ้นไปดูนะครับอ่ายาวๆก็ได้นะครับมันจะปรับได้ง่ายนะครับอ่ะร้อยปดินะครับหมุนขึ้นไปที่ร้อยแปดสิบสามารถที่จะให้ขนาดมันกว้างยาวได้นะครับดูนะครับผมก็เลื่อนเมาส์มาที่ตรงมุมมันนะครับก็ลากไปนะครับเลื่อนเมาส์มาที่ตรงมุมนะครับก็ลากไปได้นะครับสามารถเคลื่อนย้ายได้นะครับนะครับแล้วผมก็ เสร็จสิ้นคําสั่งนะครับก็โอเคไปนะครับตัวนี้นะครับก็จะไปติดอยู่บนผิวชิ้นงานเรานะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูเป็นลักษณะตัวนี้นะครับผมคลิกขวานะครับที่ที่ชิ้นงานตัวนี้นะครับชิ้นงานตัวนี้นะครับอ่าที่พาร์ตตัวนี้ก็ได้นะครับผมคลิกขวานะครับแล้วก็แอพพลานส์นะครับตัวนี้นะครับมันจะมีพาร์ตตัวเบอรขึ้นมานะครับแล้วก็เป็นรูปบอลกลมๆตัวนี้นะครับผมคลิกที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ผมก็จะเปลี่ยนตัวนี้นะครับให้เป็นพื้นสีขาวนะครับเอาเบสิกด้วยกันนะครับนะครับมันก็จะได้กลมกลืนกันนะครับนี่ก็คือลักษณะของการเปลี่ยนสีชิ้นงานนะครับเปลี่ยนสีพาตนะครับมันก็จะได้กลมกลืนกันได้นะครับนี่ก็คือในส่วนของตัวกด Ctrl เจ็ดนะครับผมลองอีกตัวนึงนะครับเอาตัวโลโก้มาดูนะครับ เอาตัว U L นะครับเอา Standard U L มาวางไว้นะครับที่ตรงนี้เลยนะครับเพจนี้นะครับวางปุ๊บมันก็จะอยู่ที่นี่นะครับกดแ็บ Normal 2นะครับแล้วผมก็อาทำการให้ขนาดมันเล็กลงนะครับแล้วก็ Move Part ขึ้นมานะครับอันนี้เป็นการหมุนนะครับกด Control Z ไปครั้งหนึ่งไม่ได้ไหมอ่าไม่ได้นะครับ เดี๋ยวลอดูก่อนผมมูฟมาตรงนี้นะครับาให้เป็น u l นะครับผมเลื่อนให้มันตรงนะครับยาวๆยกขึ้นมายาวๆตรงนี้จะเห็นชัดนะครับ3 6 0โอเคนะครับเสร็จแล้วนะครับผมก็กดโอเคไปนะครับกด c อนโ r ร l 7นะครับเราก็ได้ในส่วนของ d c a l นะครับลงไปบนเนื้อชิ้นงานแล้วนะครับทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะแก้ไข d c e l นะครับเราจะทำยังไงกับมันนะครับผมไปคลิกเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเลือกดีแคลได้นะครับ ให้เราคลิกขวานะครับดูนะครับคลิกขวาที่ตัวชิ้นงานนะครับหลังจากนั้นนะครับมาดูกลมๆที่เป็นแอปแ p l a ์ตรงนี้นะครับคลิกในส่วนลูกศรที่ชี้ลงล่างตรงดำๆตรงนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับเรามาดูที่ดีแคลตัวนี้นะครับก็เลือกไปนะครับมันก็จะกลับมาในส่วนของหน้า Edit นะครับก็สามารถที่จะเลื่อนนะครับได้นะครับนะครับ แล้วก็โอเคนะครับผมต้องการแก้เพนนี้บ้างนะครับผมก็มาคลิกขวาที่เพนนี้นะครับแล้วก็ App พลิ c นะครับแล้วก็ Edit ตัวนี้นะครับอ่าผมกด Tab บแ b ป a ปรนะครับ r n a l tool นะครับคอมพิวเตอร์เริ่มชานิดหนึงนะครับโอเคนั้นนะครับเราก็สามารถที่จะเลื่อนได้นะครับนะครับโอเคนะครับ เสร็จแล้วก็กดคอนโทรลเไปนะครับทีนี้นะครับประเด็นของเราก็คือว่าเราจะทําการาสร้างรูปขึ้นมาเองนะครับที่จะใช้รูปขึ้นมาเองนะครับเราจะทํำยังไงนะครับตัวอย่างในตัวนี้นะครับผมได้เตรียมรูปไว้นะครับในส่วนของหน้าปก cd นะครับแล้วผมขออนุญาตนะครับเขียนหน้าปก cd ขึ้นมาอีกอีกหน้าอีกอีกแผ่นนึงนะครับตรงนี้นะครับผม ให้ขนาดนะครับ insert sketch เข้าไปนะครับก็คือ sketch เพิ่มม่อีกตัวหนึ่งนะครับผมกด space bar แล้วก็ Normal t o นะครับผมจะเขียนให้เป็นอีก body หนึงเลยนะครับอ่าผมจะเขียนให้เป็นอีก body หนึ่งนะครับนะครับผมก็เขียนแนวนี้นะครับอ่าเอาให้มันใกล้เขียนกันแล้วกันนะครับจากเซนเตอร์นี้นะครับลากไปนะครับผมลองวัดดูนะครับขนาดมันนะครับตัว c d เนี่ยมันร้อย 35นะครับนะครับแล้วก็ความสูงมันจะอยู่ที่190นะครับตัวนี้นะครับอ่ะ190นะครับโอเคแล้วก็มันจะมีส่วนของความหนานะครับอยู่อีก15นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเอ c a แคออกมาก่อนนะครับมูฟลงมาด้านล่างหน่อยนะครับโอเคเสร็จแล้วนะครับผมก็ฟีเจอร์ extrude นะครับ15นะครับ Enter นะครับอ่าทีนี้ผมกด c o n t r o l 7ไปดูนะครับเราก็จะได้ในส่วนของตัวนี้นะครับขึ้นมา2ตัวแล้วนะครับนี่คือ s ซส์ i n g ของตัวอ่าหน้าปก c d ของเรานะครับทีนี้นะครับผมจะ สังเกตดูนะครับในโลโก้เนี่ยมันไม่มีรูปที่เราต้องการนะครับดังนั้นนะครับผมจะเอารูปที่เราต้องการยังไงนะครับก็ให้ไปที่า Render t o o l นะครับตรงนี้นะครับเราคลิกขวาแล้วก็คลิกตัว r e n d ด r Tool ขึ้นมานะครับอาจจะอยู่ในแทบตัวนี้นะครับถ้าตัวนี้อาจจะต้องใช้ add in ด้วยนะครับเพื่อที่จะดึง r e n d e r t o o l ขึ้นมานะครับโอเคนะครับในส่วน add in เดี๋ยวผมกล่าวถึงอีทีนึงนะครับ ทีนี้เราก็มาดูที่ Edit d c ีแนะครับ Edit d c ีแหลังจากนั้นนะครับผมก็เ r o w s ์เข้าไปนะครับผมเ r o w s ์เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะให้ผมเลือกพาดที่ไฟล์ผมเก็บไว้นะครับที่ไฟล์ผมเก็บไว้นะครับผมกด Copy ในส่วนของพาดไว้เมื่อกี้นะครับผมก็ Enter ไปนะครับนี่ก็คือพาดที่ผมต้องการนะครับนั้นส่วนที่ผมจะทำก็คือหน้าปกตัวนี้นะครับ ผมก็กดโอเคนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็เซฟดีแคลนะครับเซฟดีแคลเราเซฟที่ไหนนะครับผมเซฟไว้ในโฟลเดอร์นี้เลยแล้วกันนะครับผมก็เซฟเลยมันจะเป็น p2d นะครับ p2d นะครับตังนี้นะครับดิสโฟลเดอรนะครับมันจะดึงโฟลเดอร์นี้ไปไว้ในทาร์ตแพนนะครับมันบอกว่าให้ให้ ตัวที่อื่นหรือเปล่านะครับอ่าผมผมโนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวผมอ่าไปเซฟที่อื่นดีกว่าอาโอเคนะครับหลังจากนั้นนะครับเมื่อกี้มันไม่ได้สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับนะครับ เอาใหม่นะครับอีดิทดีแคลนะครับผมเบา์ไปนะครับไฟล์ผา h นะครับผมวางลงไปที่นี่นะครับแล้วก็กด Enter นะครับในที่นี้นะครับผมคลิกขวานะครับสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาอีกโฟลเดอร์ลยกันนะ decals นะครับ dcal นะครับแล้วผมก็มูฟผา o v e ตัวนี้นะครับทั้งหมดตัวนี้นะครับ มุ้งไปไว้ในดีแคลก่อนนะครับทีละตัวก่อนนะครับอ่าแล้วผมดับเบิลคลิกเข้าไปในดีแคลอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ใส่ c o v e r CD นะครับก็โอเพนขึ้นมานะครับแล้วก็เซฟดีแคลนะครับผมบอกว่าโอเคนะครับใช้โฟเดอร์นี้เลยนะครับเย็ดนะครับอันนี้มันจะตัวนี้ก็จะทําการอ่ามาอยู่ในโฟเดอร์ดีแคลผมอีกตัวหนึ่งนะครับอันนั้นผมเอามาอีกนะครับผมบราวนะครับผมสร้างอีกตัวหนึ่งนะครับ โอเพนนะครับแล้วผมก็เอาใหม่นะครับผมก็ปิดตัวนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็ผมอีดิทใหม่นะครับผมเบา์ไปนะครับผมก็วางผาดลงไปนะครับดีแคลนะครับแล้วผมก็เอาอีกตัวหนึ่งมานะครับโอเพนนะครับดังนั้นผมเซฟดีแคลนะครับก็เซฟไว้ที่เดิมนะครับจะเห็นว่าจะเป็นดอ d พีทูดีนะครับผมก็เซฟไปนะครับดังนั้นผมก็โอเคไปนะครับผมอีดิทอีกตัวหนึ่งนะครับอีดิทดีแคลนะครับ ช้าๆนะครับตัวนี้นะครับ b r o w ไปนะครับแล้วก็ไปที่ไฟล์นะครับค้นหาค้นหาตัวรูปที่เราเก็บไว้นะครับเป็นรูปดัในที่นี้ผมใช้เป็น PNG นะครับก็สามารถที่จะใช้ไฟล์ตัวอื่นได้นะครับแล้วผมก็ใช้ตัวนี้นะครับ slide cover size c ปอ e r นะครับผมก็โอเคแล้วผมก็เซฟนะครับไว้ที่ โฟลเดอร์เดียวกันนะครับ d c l นะครับเมื่อกี้เราจะเห็นว่ามันวิซิเบิลขึ้นมาให้เราเห็นนะครับว่าโฟลเดอร์ที่เราเก็บใน d c l มีอยู่นะครับดังนั้นนะครับในนี้ผมดับเบิลคลิกที่ d c l ตัวนี้นะครับเราก็จะมีนะครับในส่วนของตัวอาจจะมองไม่เห็นรูปนะครับไม่เป็นไรนะครับนี้ผมลองดูนะครับเอาไซส์โคเ e อร์ซีดีลงมาก่อนนะครับแล้วก็มาวางที่นี่นะครับด้านข้างนี้นะครับผมก็วางลงไป อ่าครับเล็กมากนะครับโอเคขยายหน่อยนะครับขยายหน่อยนะครับแล้วผมก็พลิกนะครับพลิกด้านนี้นะครับอ่าพลิกด้านนี้นะครับอ่าให้เป็นอ่าเก้าสิบนะครับแล้วผมมูฟผมพลิกใหม่นะครับให้เป็นเก้าสิบนะครับแล้วผมมูฟลงมานะครับดูนะครับ แล้วผมก็ขยายนะครับขยายผมดับเบิลกดสเปซบาร์ผมจะใช้ normal t o ทูนะครับไม่เป็นไรนะครับเรื่อนเราก็ได้นะครับให้มันเล็กลงมาหน่อยอ่านะครับยืดมาหน่อยนะครับ นะครับใช้ความละเอียดนิดนึงนะครับโอเคอ่ะโอเคแล้วนะครับผมก็คลิกโอเคไปนะครับทำนองเดียวกันนะครับกับตัวนี้นะครับผมก็เลือกที่เพนอ่าไม่ต้องเลือกที่เพนก็ได้ครับผมมาที่อาตัว c o เปอร์ซีดีนะครับผมก็ลากลงไปนะครับที่เพนนี้นะครับผมก็ปล่อยวางนะครับหลังจากนั้นทำไงนะครับเราก็มาที่สีเหลืองนะครับแล้วก็หมุนไปนะครับ มันขึ้นไปด้านบนตรงนี้นะครับดูดีกรีนะครับไปไกลๆมันจะมันจะคอนโทรลได้ง่ายนะครับอ270นะครับหลังจากนั้นผมก็ขยายนะครับผมซูมไปดูใกล้ๆนะครับขยายไปตรงมุมนี้นะครับแล้วก็ดูมุมล่างนะครับผมจะขยายมาที่นี่นะครับโอเคนะครับ เสร็จแล้วผมก็กดโอเคนะครับนี้เราก็จะได้ในส่วนของตัว CD t h i n i n g เราขึ้นมาแล้วนะครับนะครับไม่ยากนะครับก็มันจะดูสวยขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับนั้นนะครับผมลองให้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับไหนๆก็เอาลงมาแล้วนะครับเอาลาเบล u ั o m ม t ชันนะครับมาวางที่นี่นะครับวางปุ๊บลงไปนะครับก็หมุนนะครับ หมุนในแนวนี้บ้างนะครับอ่าในแนวขนานกันกันกบตัวอ่าตั้งฉากกับตัวนี้บ้างนะครับ271นะครับกลับมา270โอเคนะครับดึงยาวลงมาฝั่งนี้นะครับอ่านะครับโอเคนะครับหลังจากนั้นนะครับ ผมกดโอเคไปเนนี้มันจะมีในส่วนของตัวแอปพลิเคชัอยู่ตัวดีแคลวีสอ2ตัวนะครับผมคลิกขวาที่เพจนี้นะครับผมดูที่แอปพลินนะครับแล้วผมก็มาเลือกที่ solid work design ตรงนี้ก็จะเลือกได้นะครับแก้ไขได้ทีละตัวนะครับผมให้มันเป็นตรงนี้นะครับ270นะครับโอเคนะครับเสร็จแล้วก็ยุบลงมาหน่อยนะครับโอเคนะครับแล้วยกขึ้นไปนิดนึงนะครับโอเคนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ดีแคลได้แล้วนะครับทั้งในส่วนของตัวปกตินะครับงานที่ออก